นะโมตสะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะอำนัจในพวกเราทนทั้งหลายให้พากันตั้งจิตตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาเพื่อให้เครื่องเป็นเครื่องประดับปัญญา พวกเราที่เป็นนักปฏิบัติเพื่อจะได้ฝึกหัดให้เราเป็นคนที่ทันสมัยให้เป็นคนมีสติสัมปชัญญะว่องไวเฉลียวฉลาดในการที่จะฝึกตนเองให้เข้าในขอบเขตคุณงามความดีในวันนี้ ะแ,แสดงเรื่องการฝึกสติเพื่อจะให้ระลึกได้อย่างรวดเร็วและสัมปัสัญญะความรู้ตัวอย่างรวดเร็วเพื่อจะได้ควบคุมทั้งกายของเราและวาจาของเราและจิตใจของเราให้อยู่ในกฎควบคุมของสติปัญญาเหตุฉะนั้นครูบาอาจารย์นักปาราชญ์ัสบันติเมธีทั้งหลาย ท่านจึงแนะนำสั่งสอนให้พากันฝึกสติให้มากเพื่อจะให้เป็นมหาสติฝึกผลอบรมปัญญาให้มากเพื่อจะได้ให้เป็นผู้มีมหาปัญญาที่ฉเฉลียวฉลาดควบคุมจิตใจของเราและแนะนำสั่งสอนจิตใจให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีเหตุฉะนั้น พวกเราทุกคนจะทำอะไรหรือยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหนก็ควรที่จะกำหนดรู้เป็นผู้ระลึกรู้ดูว่าเรายืนให้รู้จักว่าเรากำลังยืนเราเดินไปให้มีสติรู้ว่าเดี๋ยวนี้เรากำลังเดินเรานั่งอยู่เดี๋ยวนี้ กำลังพากันทำรรมสมาธิฟังพระธรรมเทศนาก็ให้รู้จักว่าตนเองกำลังนั่งหากเรานอนก็ดีเราอยู่ที่บ้านหรือสถานที่ใดก็ควรที่จะรู้ว่าตนเองนอนในอรียบททั้งสีน่นี้ควรฝึกให้มีสติและลึกรู้ ดูว่าเราอยู่ในอรียบทอะไรการฝึกสติให้เฉลียวฉลาดว่องไวเช่นนี้จึงจะเป็นสติพลังเกิดขึ้นหากเรารู้แล้วว่าอรียบททั้งสี่รู้ทันกับเหตุการณ์ได้ดีแล้วเราก็ควรที่จะมารู้ว่าเราทำงานอะไรด้วยกาย เราจะขับรถขับเรือหรือทำจิตการหน้าที่ทำอาหารการกินทำอะไรเขียนหนังสงือทำเครื่องจักรเครื่องยนต์เย็บปักถักล้อยทำอะไรทุกอย่างเรากำลังทำงานอะไรควรที่จะมีสติระลึกให้รู้ว่าเรากำลังทำสิ่งนั้นอยู่ประกอบสิ่งนั้นอยู่โดยเป็นผู้มีสติจดจอ่อ ดูกับงานของตนกำลังทำอยู่นั้นเรียกว่าฝึกสติหรู้ในการทำงานแม้บุคคลจะเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นครูเป็นอาจารย์ขีดเขียนหนังสือให้นักเรียนนักศึกษาก็ดีเป็นแพทย์เป็นหมอทางเภสัชก็ดีที่จะทำอยู่ทำยาก,ก็ต้องเป็นผู้มีสติจดจ่อในหน้าที่ของตน หรือเป็นแพทย์ที่ฉีดอยู่ฉีดยาก็ดีก็ควรที่จะรู้หรือทำการผ่าตัดส,ส่วนตรงไหนอะไรก็ต้องเป็นผู้มีสติ่ะลึกว่าเรากำลังทำสิ่งนั้นอยู่โดยไม่ทั้งเผอสติแม้เป็นหมอที่กำลังใช้เครื่องตรวจโ,โรคภัยไข้เจ็บของบุคคลอื่นอยู่ก็ต้องมีสติในการฟัง อื่นของหัวใจหรือระบบของปอดหรือประสาททั้งหลายอันฝึกสติเช่้นนี้เองเป็นมีสิ่งที่มีคุณค่าสูงมีประโยชน์ว่าตนเองกำลังทำงานอะไรปฏิบัติหน้าที่อะไรทำให้คนฉลา,าดว่องไวรู้เท่าทันกับเหตุการณ์ว่าตนเองกำลังทำงานนั้นอยู่นี่การฝึกสติการทำงาน จะได้รับผลรับประโยชน์มีคุณค่าสูงเกิดขึ้นในงานแต่และสิ่งละอย่างกำลังทำอยู่เยี่ยว่าเราพากันฝึกสติให้รู้ในงานนั้นๆเมืน,น,แบบนี้หากเราเข้าใจแล้วว่างานนี้สำเร็จด้วยการทำทางกายเราก็มาพากัน ึกสติในการพูดก่อนที่เราจะพูดจาปราศัยเรื่องอะไรตั้งสติรลลิกพินิษพิจ,จารณาในการที่จะพูดในสิ่งนั้นควรไตรตรองไข่ควรให้ถี่ถ้วนก่อนอย่าให้เราเผลอสติหรือให้ขาดสติส่วนมากแล้วเราที่ยังไม่มีสติอย่างสมบูรณ์ แมรู้ว่าตนจะพูดเรื่องอะไรทำกล่าวคำอะไรออกมาเป็นสิ่งที่ควรกล่าวหรือไม่ควรกล่าวสมกับกาละเทศะในสถานที่นั่นไหมหรือคำพูดตนเองจะพูดนั้นไม่สมควรก็ควรที่จะมีสติระลึกรู้ในคำพูดของตนเองว่าเราจะพูดเรื่องอะไรในข้อนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญมาก หากพวกเรายังขาดสติแล้วก็จะพูดจาปาาัยอันไร้สติทำให้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นและผิดพลาดเกิดขึ้นในการพูดจาปา่าใยพระพุทธองค์จึงอยากให้พวกเราท่านทั้งหลายมาละลึกติดตองเป็นผู้มีสติก็คือระลึกได้ว่าเราจะพูดสัมปสัญญะความรู้ตัวคือตัวปัญญา ิจการณาคำพูดของตนเองแต่และคําที่จะพูดออกไปมันมีประโยชน์มีคุณค่าอะไรจะให้ผลอะไรออกมาการพูดจาปาศัยในสิ่งนั้นเราควรที่จะพากันตรายตองให้ที่ท่วนก่อนจึงจะพูดออกไปจึงจะไม่เสียประโยชน์และไม่ผิดกับกาลเทศะและในสถานที่ันั้น เหมือนกับประชุมเรื่องอะไรในข้อที่จะประชุมหัวข้อนั้นประเด็นนั้นงานนั้นควรหรือไม่ควรจะมาเอาเรื่องสิ่งนั้นมาพูดในที่ประชุมนั้นนั้นหรือถูกต้องอยู่หัวข้อที่จะประชุมในงานนั้นนั้นข้อนี้สำคัญมากเลยทีเดียวเหตุฉะนั้นถ้าหากบุกคคลพากันฝึกสติ ตนเองระลึกได้ในการที่จะพูดสัมปสัญญาคมรู้ตัวเหตุผลในการที่จะพูดในสิ่งนั้นแล้วก็จะไม่ผิดพลาดเพราะมีสติสัมปสัญญะควบคุมดูแลการพูดของตนเองอยู่นี่อีกอย่างหนึ่งมานิวกเข้าไปถึงจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายมาดูจิต ของเราที่มีความคิดเกิดขึ้นอันจะคิดไปนานๆต่างๆจะคิดโลดโลภก็ดีมากอย่างไม่มีสิ้นสุดนั้นก็อาศัยซึ่งขาดสติคนจะโกรธหงุดหงิดฉุนเฉียวเกิดขึ้นไม่พอใจกับเรื่องอะไรต่างๆจะเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นก็อาศัยซึ่งเราขาดสติกันท้งนั้นเอง เราไม่มีสติสัมปสัญญะรู้เท่าทันเหตุการณ์ถึงความคิดของตนเองเพราะจิตมันคิดเร็วมากสติของเรานั้นะระลึกไม่ทันรู้ไม่เท่าไม่ทันกับความคิดขึ้นมาในอารมณ์ที่มาสัมผัสเกิดขึ้นคนจึงมีความโก,กรธค,ความเกลียดความหงุดหงิดความเศร้าหมองขุ่นมัวของใจเกิดขึ้น ทั้งมีความโลดความโกรธติดตามกันอยู่ตลอดเพราะอะไรมันจึงเป็นอย่างนั้นเพราะขาดสติสัมปชัญญะแล้วเราจรึงมีความหลงจึงทำให้ตนเองนี้มีความหงุดหงิดขุนเคืองเกิดขึ้นโกรธเกลียดเคียดแค้นซึ่งกันและกันอันเป็นสิ่งที่นำให้เรามีความวุ่นวายความไม่สบายใจเกิดขึ้นมีความทุกข์ความเดือดร้อนเกิดขึ้น ในข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะด้านจิตใจเป็นของที่ละเอียดมากและรวดเร็วมากคิดเร็วมากจิตของเราเหตุฉะนั้นจึงได้พากันฝึกสติที่เจระ,ะลึกให้เร็วที่สุดสัมปสัญญะรู้ตัวทันกับเหตุการณ์ที่จิตมันคิดจึงเป็นสิ่งที่เราจะฝึกฝนอบรม ตนเองให้เป็นผู้มีสติระลึเลกเร็วส,รสัมปัสญะรู้เร็วเราจึงจะสามารถตรวจตราหรือประครับประคองจิตใจหรือมองดูส่องดูจิตใจของเราความเคลื่อนไหวของจิตใจของเรามันจะสั่นสะเทือนหรือมันจะบ่งการเรื่องอะไรออกมาสติปัญญานั้นก็จะคอยสอดส่องมองจ้องดูตลอด เหมือนกับนายประตูอยู่เวรอยู่ยามสถานที่ต่างๆของข้าราชาการทั้งหลายหรือห้างร้านบริษัทธนาคารอะไรก็ตามสติคือนายประตูถือปืนถืออาวุธอยู่คอยเฝ้าประตรูอยู่ตลอดถ้าหากว่าคนที่จะเข้ามาในสถานที่นั้น นายประตูเขาก็จะกั้นไว้ก่อนชักไล่ไต่ถามให้รู้เรื่องรู้ราวก่อนถ้าไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วเขาก็มาให้เข้าไปในสถานที่นั้นเขาก็สกัดกั้นเอาไว้ไล่ออกหนีไปเพราะเป็นสิ่งที่โลเลเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นคนที่ไม่ดีจะมาทำอันตรายในสถานที่นั้นเกิดขึ้นเขาก็ไล่กลับคืนหนีไป ถ้าหากพูดจาปาาัสซักไล่แต่ถามมีเหตุมีผลรู้จักคนโน้นคนนี้รู้จักที่จะมาทำประโยชน์สิ่งที่ไม่มีโทษแก่สถานที่นั้นไม่เป็นภัยอันตรายแก่บุคคลทั้งหลายที่พากันอยู่ในสถานที่นั้นนายประตูเขาก็จะปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปแล้วเขาก็ไม่ปล่อยเฉยๆ เขาต้องคอยสอดส่องมองสะกดลอยตามอยู่ตลอดว่าคนนี้เข้ามาในสถานที่นี้แล้วเขาจะมาเรื่องอะไรพูดจาปานัสกับเจ้านายอย่างไรเขาก็ดูอยู่ไม่ได้ปล่อยปะละเลยบุคคลนั้นเมื่อรู้แล้วว่าบุคคลนั้นไม่ทำอันตรายมามีเหตุมีผล,ลเขาก็ปล่อยเอาไว้ให้เวลาออกไปเขาก็ตรวจตา คนนั้นอีกเหมือนกันฉันใดก็ดีพวกเราท่านทั้งหลายที่มีจิตคิดอยู่ในตนในตัวของเราจิตตวิญญาณน,นี้สติความระลึกได้สัมปสัญญาควมรู้ตัวของพวกเรานี้ถ้าหากมีสติสัมปัสัญญะอยู่แล้วถ้าอารมณ์อะไรจะเข้ามาหลอกลวงจิตใจให้หลงโลภะ ให้เกิดโทสะคุณเคืองเกิดขึ้นสตินี้ก็จะสกัดกัน้นไม่ให้มีอารมณ์นั้นเกิดขึ้นาอารมณ์นั้นจะเกิดขึ้นแก่จิตใจเป็นมโนทวารจะเกิดขึ้นภายในใจิตใจนั้นเกิดขึ้นมาเองนั้นมันก็ยากที่จะเกิดขึ้นเพราะมันมีประตูเข้า ทางตาหูจมูกลิ้นกายทางทรวาลนที่จะเข้าถ้ามีนายประตรูอยู่รักษาประตูอย่างเข่งคัดอยู่ก็คือสติเขาก็สัจกัดกั้นเอาไว้ไม่ให้โจรหรือบุคคลทั้งหลายเข้าไปในภายในก็ไล่ออกไปเสีย หรือรู้หน้ารู้ตาของบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นเป็นคนที่ไม่ดีก็ไล่หนีไปหากจิตใจดิ้นรนอยากออกมาหาเขาแค่เหมือนจิตใจไม่เป็นสมาธิออกมาลบกวนเขาออกไปจะออกไปหาคนที่ไม่ดีข้างนอกก็คือเหมือนกับจิตใจของพวกเรานั้นส่งออกนอกออกไปฟังเสียงอยู่ข้างนอกออกไปเที่ยวอยู่ข้างนอก นอกจากขอบเขตของสถานที่นั้นออกไปออกจากขอบเขตที่ไหนก็คือออกจากกายของเราไปนั่นเองออกจากรวดที่ล้อมไว้เมื่อออกไปแล้วนายประตูคือสตินี้ไม่พอมูลบริบูรณ์ที่จะควบคุมเอาไว้เพราะเขาออกไปอย่างรวดเร็วว่องไวมันก็ไปบรบกวนกับกิเลสอยู่ข้างนอก เมื่อออกไปข้างนอกแล้วมันมีช่องว่างกิเลสมันก็เข้ามาในบ้านมันก็เข้ามายุ่งเหยิงอยู่ที่ในบ้านเหมือนกับบุคคลที่มีจิตพุ่งสร้างคิดไปทางนอกเมื่อจิตออกไปนอกแล้วก็มีตั้งแต่อารมณ์ต่างๆเข้ามาอยู่แทนในกายของพวกเรา ัวจิตจะกลับคืนมาหาร่างกายอีกก็เข้าไม่ได้ไม่สงบจิตมีแต่ความวุ่นวายวิ่งอยู่รอบทางนอกเข้ามาในบ้านไม่ได้เพราะอะไรเพราะมีโจรโจรคือกิเลสนักป้นคือกิเลสอยู่ในตัวอยู่ในบ้านนั้นเจ้าของบ้านเข้าบ้านไม่ได้ไม่รู้จะหาประตูอะไรขับไล่โจรออกจากบ้านได้นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะนายประตูไม่ดีคือสติสัมปสัญญะรักษาประตูไม่ดีจนจึงเข้ามาป้นบ้านได้แมืนจนน่ะป้นบ้านได้มันก็ถูกทำลายเจ้าของบ้านขนเอาทรัพย์สมบัติไปหมดทำให้เจ้าของบ้านมีความทุกข์ความเดือดร้อนแม่เขาอยู่ข้างในอยู่เจ้าของบ้านก็ยังเข้าบ้านไม่ได้ ก็คือจิตของบุคคลวุ่นวายอยู่นอกจากกายของตนเองยังไม่สงบประงับเป็นสมาธิยังฝึกฝนอบรมไม่ได้ก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่อหากจะหาอุบายต้องอิดต้องเหนื่อยต้องใช้เวลานานจึงจะเข้ามาไล่โจรออกจากบ้านนั่นไปตนเองจึงจะเข้ามาอยู่ในบ้านได้เมื่อเข้ามาดูแล้วโจรมันก็ขโมยเอาของไปหมด ทำให้ตนเองนั่งโศกเศร้าโศกาดูลคิดถึงสิ่งของทั้งหลายเหล่านั้นก็มีความทุกข์เกิดขึ้นฉันใดก็ดีจิตใจของบุคคลที่ไม่เป็นสมาธิไม่สงบไม่นิ่งอยู่ออกไปรบควรรูปเสียงกลิ่นรสพุทธะอยู่ข้างนอกกลัวจะดึงเข้ามาให้สงบได้ก็มีความทุกข์ความอิดความเหนื่อยความลำบากมาต้อกินเวลาไปหลายนาทีหลายสมมัวโมง เพราะมีความทุกข์บอกช้ำอยู่มีความทุกข์ความลำบากอิดเหนื่อยอยู่ก็ฉันนั้นเหมือนกันเหตุฉนั้นพวกเราท่านทั้งหลายพระพุทธองค์จึงทรงอยากให้เป็นผู้ฝึกสติความระลึกได้สัมปัสัญญะคมรู้ตัวมาดูจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายมารักษาประตูให้ดีก็คืออะไรก็จะมาฝึกฝนอบรมจิตใจของเรา ที่มันวิ่งไปน่นไปนี่อยู่ไม่หยุดไม่อยู่นะั้นเพื่อจะให้เขาอยู่เพื่อจะให้เขารู้ว่าอารมณ์อะไรที่จะเข้าทางตาหูจมูกได้การเพื่อมาศึกษาเพื่อให้จะให้รู้ในสิ่งนั้นถ้าจิตของเราไม่รู้เมื่อไหรไม่รู้โทษมันเมื่อไรก็ใช้สติปัญญาสั่งสอนตักเตือนบอกกล่าวจิต เพื่อจะให้จิตรับรองสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมีโทษทำให้มีความทุกข์เกิดขึ้นโทษอะไรก็คือโทษโลภะไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองโท,โทษโทสะความโกรธหงุดหงิดเกิดขึ้นนั่นเองเพราะขาดสติถ้าสติมันแก่กล้าแล้วมันก็จะสอนจิตให้มีความรู้เกิดขึ้นมันรู้ด้วยตนเองมันแล้วมันรับรองแล้ว เขาก็รักษาตนเองของเขาได้แล้วก็พอจะฟังพินิษพิจารณาให้เข้าใจถ้าจิตรู้แล้วรู้ตัวว่ามันเป็นทุกข์มันมีความเดือดร้อนเกิดขึ้นอย่างเราโลดดิ้นลนจนมีความทุกข์เหมือนบุคคลบางคนหกสิบเจ็ดสิบปีแปดสิบปีเราดิ้นลนกับปัจจัยทั้งหลาย ยังไม่ได้รับความผาสุกเลยมันเท่ามันแก่จนจะตายแล้วเจ็ดสิบปดสิปีแล้วมันน่าจะอยู่พักผ่อนหาความสงบหาความสุขก็ยังอยู่ไม่ได้อันนั้นเน่ยคนนั้นก็จึงมีความทุกข์จนตายปล่าประโยชน์เฉยๆอันนี้ความโกรธก็เหมือนกันความหงุดหงิดฉุนเฉียวเกิดขึ้นไม่พอใจอะไรต่างๆ ทั้งสังขารภายนอกและภายในที่มีวิญญาณและไม่มีวิญญาณก็ดีเราก็ไม่ได้ศึกษาให้รู้ให้เท่าทันกับเหตุการณ์นันสิ่งนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นธรรมชาติอย่างไรก็ไม่เข้าใจก็มีโกรธมีเกลียดซึ่งกันและกันเป็นเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายก็ดีและสังขารทุกตา่างทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งภิกษุสัมมนเนนก็เหมือนกันมันก็มีกิเลสเหมือนกันทั้งนั้น พิสูุสัมมณีนและอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายมีโกรธมีเกียตรติมีหมงุดหงิดกันเกิดขึ้นเพราะขาดสติทั้งนั้นไม่มีสติสัมปสัญญะเพื่อจะสก,กัดกั้นจิตใจของตนเองตักเตือนจิตใจของตนเองมันจึงเป็นอย่างนั้นอันนี้เราก็ต้องพากันฝึกสติระล,ลึกสัมปสัญญะความรู้ตัวเร็วๆเ,เพื่อจะได้รู้ว่า จิตจะออกไปหาอารมณ์นั้นและจิตจะมีความทุกข์ความเหละตรอนจะได้สั่งสอนจิตให้เขาเข้าใจเหมือนกับคณะสัตยาญาติโจมทั้งหลายที่มีบุตรธิดาญาติพี่น้องทั้งหลายตักเตือนซึ่งกันและกันผู้ที่ยังไม่มีสติปัญญาเขาจะหลงพาตัวเข้าไปในสถานที่ไม่ดีมีพายอันตรายเกิดขึ้น เราเป็นผู้ฉลาดเราก็แนะนำสั่งสอนเขาไม่ให้เขาไปในสิ่งในสถานที่นั้นมันจะเป็นภัยอันตรายถ้าเขารู้ตัวแล้วถูกเราสั่งสอนดีแล้วเขาก็ไม่ไปฉันใดก็ดีจิตใจก็เหมือนกันหากเรามีสติความระลึกได้สัมปสสัญญาคามรู้ตัวอยู่แล้วก็จะมาสอนจิต ที่มันจะไปหลงมันจะออกไปยุ่งเหยิงกับพิเหสทั้งหลายนะั้นสอนจิตเมื่อเจิตสู้แล้วเขาก็จะไม่วุ่นวายกับสิ่งเหล่านั้นไม่คุณมัวเศร้าหมองมีโกรธมีเกลียดกับสิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะฉันนั้นเหมือนกันข้อน,นี้เป็นสิ่งที่เราจะพากันพินิษพิจารณาไตรตรองไข้ควรให้เข้าใจในอริยบททั้งสี่ และมาทางด้านพูดจาป่าใสียงยทางด้านจิตใจความคิดทุกคนต้องมีจิตจะมีความคิดเหมือนกันมันคิดดีก็จะให้รู้คิดไม่ดีก็จะให้รู้เป็นผู้มีสติระลึกรู้ถึงความคิดของตนเองอยู่นั่นแหละจึงจะสามารถควบคุมจิตใจของเราสามารถควบคุมจิตใจได้ดีแล้ว ก็จะควบคุมทางการพูดของตนเองได้พูดถูกพูดผิดก็รู้ก็เข้าใจในการพูดเวลาทำการทำงานด้วยกายก็จะทำงานด้วยเป็นผู้มีสติขับรถขับเรือทำการงานอะไรต่างๆฟันมีดฟันขวนอะไรการงานทุกชิ้นส่วนรู้เรื่องหมดงานนั้นรู้ทั้งเหตุทั้งผลของงาน ก็เลยเป็นประโยชน์ไม่มีผิดพลาดในสิ่งเหล่านั้นเมื่อมันไม่มีผิดพลาดมันมีสติสัมปัสัญญะอยู่อย่างนี้ในการทาง,งานผลออกมามันก็จะมีความสุขเพราะมันไม่มีความทุกข์ความระร้อนเกิดขึ้นพระพุทธองค์จริงทรงสั่งสอนทํทำมีอุปการะมากสองอย่างหนึ่งสติวามระลึกได้สสัมปสัญญาวามรู้ตัว ถ้าหากบุคคลมาฝึกฝนอบรมสติสัมปัสสัญญะพร้อมมวลบริบูรณ์เป็นสติพลังปัญญาพลังเกิดขึ้นแล้วก็จะทำให้บุคคลนั้นแม้เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ดีภิสุสุสัมมณเนนก็ดีก็จะเป็นบุคคลที่ฉเฉลียวฉลาดเป็นผู้ทันกับเหตุการณ์ ทันสมัยสามารถควบคุมจิตใจของตนเองให้อยู่ในขอบเขตของสิ้ธธรรมสามารถควบคุมในการพูดสามารถควบคุมในการทางานอยู่ในขอบเขตที่ถูกต้องดำเนินชีวิตไปได้อย่างโดยดีแมทางคดีโลกคดีธรรมก็เหมือนกันเพราะธรรมะกับโลกโลกกับธรรม ก็อันเดียวกันไม่มีผิดแปลกอะไรเพราะสังขารทั้งมีวิญญาณคลองและไม่มีวิญญาณคลองก็เป็นธรรมะกันทั้งนั้นเนะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายที่เป็นนักปฏิบัติควรแล้วที่จะยืนเดินนั่งนอนให้รู้จักกร,ริยบทต่งตางๆควรที่จะฝึกตนเองให้รู้แล้วว่าทำการงานอะไรทุกสิ้นทุกอย่าง ควรแล้วที่เราทุกคนที่จะฝึกสติหารรู้ในคำพูดของตนเองอย่าพูดออกไปเฉยๆเราต้องมีสติในการพูดในนี้เราควรแล้วที่เราจะคิดเรื่องอะไรต่างๆหาหรู้จักเหียตกผลในความคิดนั้นทำมันยุตารู้จักเหตุอัตถันยุตารู้จักผลในความคิดของตนที่กำลังคิดอยู่ถ้าหากเราฝึกฝนอบรมไปเรื่อย อยู่แล้วมันก็จะพร้อมมูลบริบูรณ์เกิดขึ้นถ้าเรายังไม่ได้เราก็ต้องไม่ต้องหวันไหวไม่อ่อนแอท่อแท้อะไรเราผิดพลาดมาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างตั้งแต่เล็กมาจนใหญ่จนถึงปัจจุบันนี้นั้นที่ผ่านมาไม่ต้องคำหนึ่งถึงเราต้องฝึกตนเองตั้งแต่วันนี้เป็นตน้นไปเพื่อจะให้ได้ผลได้ประโยชน์เกิดขึ้นแก่ตน เมื่อหากทุกคนฝึกฝนอบรมสติปัญญาดีเกิดขึ้นมาแล้วเขาก็จะสอนจิตจิตก็จะรู้ดีขึ้นมาว่าคิดเรื่องนี้เออไม่ดีไม่ต้องคิดคิดเรื่องนี้ดีก็ควรคิดเขาก็จะเรียกคิดเองของเขาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เขาก็จะเรียกพูดของเขาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ เขาจะเรียกทํางานทํางานอะไรนี้มีประโยชน์อะไรมีคุณอะไรมีโทษอะไรเขารู้เมื่อบุคคลฝึกฝนตนเองได้อย่างนี้แล้วก็เรียกว่าคนมีสติสมบูรณ์เกิดขึ้นมีปัญญาสมบูรณ์รักษาตัวเกิดขึ้นจิตก็เลยจะสมบูรณ์ขึ้นมาเบาบางจากกิเลสทําให้มีความสุขความสบายเกิดขึ้นก็เป็นคนที่สงบอยู่ตลอดเรียกว่าเป็นคนที่มีสมาธิ ยืนเดินนั่งนอนก็ยังมีสมาธิเพราะมีคนรักษามีสติปัญญารักษาจิตจิตก็เลยมารู้ตัวตนเองก็เหมือนคนมีวิช,ชาความรู้ทางโลกเดินไปไหนเขาก็ใช้วิช,ชาความรู้โดยความรอบคอบของเขาเองชั้นใดก็ดีใจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันถูกสติปัญญาแนะนำสั่งสอนตักเตือนอยู่ เขาก็จะมีความรู้ตัวของเขาเกิดขึ้นว่าอะไรถูกอะไรผิดเขาจะคิดขึ้นมาแล้วเขาก็จะเรียกคิดเมื่อเขาเรียกคิดเขาเรียกทำที่ถูกต้องผลออกมาก็จะมีความสุขเกิดขึ้นเ,เรียกว่าสุขใจสุขจิตของบุคคลน,นั้นเป็นสมาธิอยู่ตลอดต่รู้ตัวอยู่ตลอดเยาวากิจของบุคคลที่ฝึกได้แล้วจะเห็นความสุขเกิดขึ้นเกิดตัวเอง ฉะนั้นเมื่อทุกคนได้ยินได้ฟังแล้วเรานั่งอยู่ในสถานที่นี้เราควรที่จะใส่สติปัญญาดูจิตใจของเรานั้นดูอยู่เพื่อจะให้เขาคิดอยู่ในขอบเขตของสิน่นธรรมอันจะนำความสุขมาให้แต่นี้ต่อไปก็ข้ากันทำความสงบ